พุทธังสรณัง คัจฉามิ ธัมมัง คัจฉา มิ สังฆัง สรณัง คัจฉามิ พุทธัง สรณัง คัจฉามิ ธัมมัง คัจฉา มิ สังฆังสรณังคัจฉามิโอโอมศิวราชา ขอเชิญพระศิวะปรวตี วิ่งวอนขอพรพ่อจ๋า เชิญมาประทานพรชัยวิ่งวอนศิวะอยู่ใน กายใจว่าลูกทูลเชิญมา กึ่งหนึ่งคือศิวะราตี กึ่งหนึ่งคือศิวะราชา กึ่งหนึ่งคือพ่อศิวะยาตรา ลงมาประทานพระพร วิ่งวอนขอพรว่าพ่อจ๋า ศิวะลงมาประทานพรชัย วิ่งวอนอัธนารีสวนจา ลงมาเปิดบารมี ขอเชิญองค์ศิวะปรวตี ศิวะอัธนารีสวน กึ่งขวาคงองค์พระศิวะเจ้า กึ่งซ้ายคือพระแม่เจ้าปารวตี ขอพระบิดาพระมารดา ในปางแห่งเกษมสาร ยาตรามหาบารมีเทวีพระแม่มารดา ยาตราองค์มหาราชาลงมาประทานพรใจ โอ้โอมโอมโอมศิวาจา เสด็จมา ประทานพรชัย พระศิวะปรวตีองค์ใด กายใจเปิดพิธี ข้าพเจ้าขอเชิญศิวเทพ ข้าพเจ้าขอเชิญพระแม่เจ้าปรวตี หนึ่งองค์ก็ทรงว่าหนึ่งยาน อวตารพ่อจ้าลงมา หนึ่งองค์ศิวะพ่อบิดา ลงมาองค์มหาปรตี กึ่งขวาคือศิวะราชา กึ่งซ้ายนั้นนาคือปราวตี อัตนารีสวนบารมี เปิดพิธีรายลำลงมา วันนี้ขอเชิญพระองค์เป็นคู่บารมีเทียบประทับเสริมพิธีดังสถาน พระศิวะปรวตีพระแม่เจ้าผู้องค์การ พุทธังสรณังกัจจามิธัมมังสรณังกัจจา มิ สังฆังสรณังกัจจา มิโอโอมเทวา บิดาศิวะปราบมารบิดาศิวะขี ตาบิดาศิวะอัตนาริสวนจา เสด็จมาประทานพรชัย โอมบัมบริยันดันตรีกุม เฮกดุมนามาเฮเฮ โอมบารณิยันกีสียาหิ อินทรียนารมา วิงวอนขอพรบิดา โอมบูชาศิวรึงยาตรา อัญเชิญขอเชิญพ่อบิดา ลงมาเปิดบารมี ศิวะอัฏนารีสวน ในปางแห่งความสมบูรณ์ แห่งองค์บิดาเจ้า แห่งองค์พระมารดาเจ้า ส่งยานตีศูนย์ลงมา ส่งยานบันดาลงมา ส่งยานโคสุภราชมา ส่งยานโคนนทิมา พระศิวะเปิดพิธี บารมีแม่นี้ลงมา แม่เจ้าปารตีแม่เจ้า สีอุมาลูกขอทูลชีนอูอุมปารตีปารตีมาปารตีลักษมีสีอุมา แม่เจ้าอุมาทีวี แม่เจ้าทุรคากาลี ในปีนี้ขอความสมบูรณ์ ขอความเพิ่มพูน ขอบุญบารมีแห่งศิวะปรวตี จงช่วยหนุนนำให้ทุกชีวิตจงสำเร็จมั่นคงร่ำรวย ในบารมีด้วยเถิดเจ้าค่ะ อันรันรียมบันรียาอินทรียานิยัมบารายานิกี อินทรียนารานันตรี อินทรียนาการันตรีย อมเอ๋ยเชิญบิดา ศิวาจา โอมบิดอน อันเชิญเชิญวิ่งบน กับขอพรพระบารมี เชิญยานแม่สีพระอุมา สาลีสีทองแม่จ้า อันเชิญว่าปารตีมาตา สาลีสีแดงชื่อ พระศิวะเจ้า พระศรีอุมาเทวีเจ้า พุทธังสรณังกัจจามิธัมมังสรณังกัจจามิสังฆังสรณังกัจจามิโอโอมบารมี กายาศิวะบิดอน วิ่งวนขอวอนลงมา กายาศิวะปรติจาลงมานาตลา นาตยมระบำบูชา นาตรัมวนาตรัมบูชา นาตรัมวนาตยามบูชา นาตยามบูชา ลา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 ฮิลลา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  ฮิลลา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  โอมศิวะธนาริสวนโอมมหาบารมีเขาลีโอมนมัสศิวะศิวรังกึงกระเยศิวะปรวตีอัธนาริสวนประทานพรณบัดนี้ด้วยเถิดเจ้าค่ะ มหาศิวะปรวตีขอบารมีแห่งพระองค์เปิด เปิด เปิด ประทานพรด้วยเถิดเจ้าค่ะ อารามแสงบเรงศิลป์ต้อนรับองค์ท้าวมหาพรหมพร้อมพระแม่เจ้าสุรัสวตี ออกภารตะโบราณ เชิญสิบนิ้วตุนเจิญลงมา สิบนิ้วตุนเจิญลงมา เชิญลูกนี้ตุนเจิญเจิญองค์พรหม ลูกนี้ตุนเจิญเจิญพระพรหม องค์ปู่เท้ามหาพรหมโอมมหาบารมีโอมมหาบารมี องค์ท่านท้าวมหาพรหม เชิญลูกนี้ตุนเจิญสุรัสวดี ลูกนี้ตุนเจิญสุรัสวดี เชิญสุรัสวดีเสด็จลงมา สุรัสวดีเสด็จลงมา พระแม่เจ้าสุรวดีพระแม่เจ้าสรัสวดีพระแม่เจ้าคายตี มหาพรหมสุรสวดี ขอพระราเทวะพระราณีเสด็จ ลา ลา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  ฮิลลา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  ฮิลลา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  ฮิลลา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  พรหมสุรสวัสดีพรหมสุรสวัสดีพรหมสุรสวัสดี มอน ลูกนี่วิ่งมอนวอนแม่มา ลูกนี่วิ่งมอนวอนแม่มา สุรสวดีประมาตาโอมมหาราณีสุรสวดีเทวี ขอพระมารดาราณีพระผู้มีปัญญา มาตังกีสุรวดีราณีเจ้าในปางปราบมาร เจิญสิบนิ้วตุนเจิญเจิญระบำ สิบนิ้วตุนเจิญเจิญระบำเจิญสิบนิ้วตุนเจิญเจิญลงมา สิบนิ้วตุนเจิญเจิญลงมา วันนัตราชวปูชาวันนัตยาวปูชาโอมมหาบารมี ขอองค์พรหม ขอองค์พระเทวีสุรสวัสดีเจ้า ยกหัตถ์อวยพรที่เถิดเจ้าค่ะ ลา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 ฮิลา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 ฮิลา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 ฮิลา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  ลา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  อิลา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  สุรวดีลานีแม่จ๋า เสด็จลงมาเปิดพิธี เสด็จมา พรหมสุราชสวัสดี มหาพรหม มหาสุรวดีหราณีปเทวียกหัตถ์ปาทานพรด้วยเถิดเจ้าค่ะ